สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงการเรียนการสอนออนไลน์ กับครูอันและครูปามแห่งศูนย์สร้างสุขทุกวัยวัดเวฬุราชิณ ในวันนี้เราจะมาทบทวนท่ารำเพลงระบำกับ ในท่าที่สามและท่าที่สี่ โดยมีครูอันเป็นผู้อธิบายท่ารำและครูปามเป็นผู้สาธิตท่ารำ เดี๋ยวเราไปเริ่มการฝึกกันได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการต่อในท่าที่สาม ซึ่งจะเป็นท่าที่ต่อจากคลิปครั้งที่หนึ่ง นั่นก็คือของท่าที่สอง เชิญครูปามสาธิตท่าได้เลยค่ะ ในท่าที่สองที่เราได้จบไว้ในคลิปครั้งที่หนึ่งนั้น จะเป็นท่าที่มือซ้ายจะแบนะคะ อยู่ในระดับของวงสูง มือขวาที่ถือกรับเราจะนำมาตีที่ฝ่ามือด้านซ้าย แล้วใช้วิธีสะดุ้งตัวทั้งหมด สิบห้า จังหวะ ซึ่งจะมาจบอยู่ทางด้านที่ศีรษะนะคะ จะเอียงทางฝั่งซ้ายนะคะ ส่วนในท่าที่สามลำดับต่อไปนะคะ ขอเริ่มจากที่จังหวะขาก่อนนะคะ คุกเข่านะคะ ลงมาคุกเข่า พร้อมกับการกระดกเสี้ยวนะคะ กระดกเสี้ยวด้านซ้ายนะคะ ศีรษะจะเอียงมาทางด้านซ้าย ฝั่งที่เท้ากระดกเสี้ยวนะคะ ขออีกซ้ำหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อเราตั้งเท้าด้านซ้ายขึ้นนะคะท่าต่อไปท่าที่สาม คุกเข่าลงมา แยกเข่าแล้วกระดกเสี้ยวด้านซ้ายนะคะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นมือนะคะ จบในท่าที่สอง ในส่วนของมือนั้น เมื่อเราคุกเข่าแล้ว เราจะเดินมือจีบไปทางด้านขวา พร้อมกับเปลี่ยนเอียงขวา มือขวาที่ถือกลับ เราจะเป็นลักษณะของการตั้งวงนะคะ ม้วนมือจีบ เพื่อตั้ง แบ แล้วนำมือขวามาตีที่ฝ่ามือนะคะ และในท่าต่อไป เมื่อเราไปทางฝั่งขวาแล้ว เดินมือมาทางด้านซ้าย ม้วนมือจีบซ้ายนะคะ เป็นตั้งวงแบแล้วก็นำมือขวามาตี นะคะ เราจะเปลี่ยนเท้าไปกระดกเสี้ยวทางด้านขวานะคะขอครูปามซ้ำด้านอีกหนึ่งครั้งนะคะ เราจบด้านขวาอันนี้ให้นับหนึ่งเลยนะคะไปค่ะเดินมือเปลี่ยนมือและเท้านะคะจะเดินไปพร้อมกันและศีรษะที่จะเอียงไปทางด้านขวา เมื่อมาทางฝั่งซ้ายให้เราซ้ำจีบอีกหนึ่งครั้งนับ สามไปค่ะ ด้านขวา นับสี่ ม้วนนับห้า ม้วนนับหก ม้วนนับเจ็ดเราจะทำท่า จะทำท่าแบบนี้นะคะไปทั้งหมดสิบสองจังหวะ นะคะขอครูปามซ้ำท่านี้สิบสองจังหวะค่ะ เราหมดจากท่าที่สองนะคะต่อไปต่อเนื่องในท่าที่สามนับ หนึ่ง จีบนับสองจีบนับสามจีบนับสี่ นับห้า จีบนับหก จีบนับเจ็ด จีบนับแปดจีบนับเก้าจีบนับสิบ จีบนับสิบเอ็ดและสุดท้ายนับสิบสองอันนี้คือในส่วนของท่าที่สามซึ่งจะเป็นท่าของการกระดกเสี้ยวทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา ศีรษะจะเอียงฝั่งตรงข้ามกับมือ นะคะมือที่ถือกลับนั้นเราจะนำมาตีที่ฝ่ามือด้านซ้ายอยู่เสมอนะคะอันนี้คือท่าที่สาม ต่อไปเป็นในส่วนของท่าที่สี่ ขอจบท่าที่สามไว้เลยค่ะครูปาม ในส่วนของท่าที่สี่นะคะจะเป็นจะเป็นลักษณะของการแทงมือแล้วนำกลับมาตีที่หน้าขา และมาตีที่ไหล่นะคะลำดับแรกเราจะมาที่ในส่วนของเท้าก่อนนะคะ จากที่เรากระดกเสี้ยวนะคะเปลี่ยนมาเป็นคุกเข่า แล้วก็ ยกก้นขึ้นตั้งเท้า นะคะต่อไปคุกเข่า ยกก้นขึ้น ตั้งเท้า ในท่าที่สี่จะเป็นการสลับเท้าทั้งซ้ายและขวาแบบนี้ทั้งหมดหกจังหวะนะคะในส่วนของมือบ้าง ในส่วนของมือนั้นจบในท่าที่สามไว้ที่เราจะนำกลับมาตีที่ฝ่ามือด้านซ้ายนะคะต่อไปในท่าที่สี่ให้แทงมือก่อน นะคะหยิบจีบสอดมือขึ้น นะคะเป็นตั้งวงหงายส่วนมือขวาที่ถือกรับนำมาตีที่หน้าขานับหนึ่ง ต่อไปแทงมือ เป็นตั้งวงสูงนำกลับมาตีที่ไหล่นับสองนะคะต่อไปจีบหงายกลับด้วยนะคะลุกขึ้นพร้อมกับตีที่หน้าขานับสามแทงมืออยู่ในระดับเดิมเลยคือวงสูงนับสี่ จีบ ลุกนับห้า แทงมือ นับ หกอันนี้คือท่าที่สี่นะคะเดี๋ยวเราจะทำต่อเนื่องในส่วนของท่าที่สามและท่าที่สี่นะคะ ครูปามจบในท่าที่สองไว้ ค่ะเริ่มได้เลยในท่าที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดหมดสิบสองหยิบจีบเพื่อเริ่มในท่าที่สี่ตีนับหนึ่ง แทงมือนับสองหยิบจีบพร้อมกับหงายกลับนับสามแทงมือตั้งมือขึ้นนับสี่หยิบจีบนับห้า แทงมือนับ หกอันนี้ก็คือจะหมดในท่าที่สามและท่าที่สี่ และในลำดับต่อไปเดี๋ยวจะให้ครูปามมาสาธิตท่ารำพร้อมกับเพลงในทำนองเพลงของระบำกรับนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการทบทวนท่ารำเพลงระบำกรับในวันนี้ ค่อยๆฝึกฝนกันนะคะ แล้วในชั่วโมงนาฏศิลป์ไทยในวันจันทร์หน้านั้นครูอันและครูปามจะมาทบทวนท่ารำกันก่อน แล้วค่อยต่อท่ารำในท่าต่อไป สำหรับวันนี้ครูอันและครูปามขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ ณ ที่นี่ศูนย์สร้างสุขทุกวัยวัดเวฬุราชิณออนไลน์ สวัสดีค่ะ